อยู่บนยอดพะติโด่นะครับ หมู่บ้านปังอุงไกลๆนั่น
อันนั้นบ้านอะไรครับพี่
ครับบ้านปังหมูครับ
ปางอุ๋งนะครับ ในละแวกนี้บ้านปางอุ๋งนี่ชุมชนใหญ่ที่สุดหรือมั้งครับใช่ปะ
ครับผมครับครับ ถ้าบ้านอื่นนี่อย่างปังเทียก็แค่ พันกว่าพันกว่าคนอ่ะแต่ปังอูนี่สองพันสอง
โอ้
โอ้สองพันสองนี่เยอะนะ
สองพันสองเท่า โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดอะ คนเยอะ แล้วนะฮะปลายนิ้วนั่นนะ บ้านปังอง เห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรกล้องไม่ค่อยดี นะ
ครับ
อันนี้ก็ เนี่ยที่ไปมาเมื่อกี้นี้เดินมาเนี่ยตอนเช้า วิวสามร้อยหกสิบองศารอบตัวเลยนะครับ เดี๋ยวพาติโดนะฮะ เห็นขุนเขารอบๆตัวเรานะฮะสวยๆเยอะแยะเลย รอบหน้ามาอีก
ของที่ เคยเคยได้ยินไอ้แบบเสาที่ว่ามีคนอยู่เยอะเยอะที่สุดเนี่ยฮะ
ที่ไหนครับ
ที่ว่ามีคนอยู่ด้วยกันเยอะเยอะที่สุดในโลกนั่นนะฮะ
ที่ไหนครับ
ของปังบ้านปังปังองเนี่ยฮะ
เหรอครับ
อ๋อหมายถึงคนอยู่รวมกันใช่ไหม
ครับ
อืม
อ๋อ
เป็นครอบ ครอบครัวใหญ่นะฮะ
ครอบครัวใหญ่อืม
ครอบครัวใหญ่
ครับ
หมู่บ้านที่มีครอบครัวใหญ่ที่คนอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียวเยอะที่สุดในโลก
เป็นเป็น ครับเป็นบ้านบ้านผมนะฮะ
โอ้ครับ
ครับเพราะเพราะผมก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะ
อ๋อครับอ๋อ
อืม
ที่ลงในในในกินในบุ๊ก
Guinness Book อืม
จริงป่ะลงกินเน็ตบุ๊กเลยพี่
ครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดครับ ผมพยายามจะถ่ายดอยแม่อุคอนะครับ
เหรอ
นู่นนะพี่ไกล
อ๋อเหลืองๆนู่นไง
ๆฮะ
เห็นป่ะ
เหลืองไหน
นู่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นู่นนู่นนะเนี่ยขวานู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะเออไกลๆนู่นน่ะ
อ้าวไม่ใช่เรื่องโมนิ่ม นู่นนู่นนะนู่นนู่น
ครับ
จ้านู่นเออ
ใช่ เนี่ยดอยแม่อุคอนะครับมันอาจจะไม่เห็นนะตรงนี้ ไกลลิบๆเหลืองๆนู่นน่ะ ก็มีโอกาสเดี๋ยวก็จะได้ไปกันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องหาทางลงก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้เราจะไปอะต้องฝ่าด่านทางลงก่อนนะฮะ ซึ่งจะเป็นอุปสรรคสำหรับผมอย่างมาก <laughs> หลังขึ้นนี่มันก็ยากแล้วแต่ว่ามันไม่ได้มองหลังนะฮะ
อ่ะ อ่านอ่านมีกิ้งครับพี่น้อง
โอ้ย
<laughs>
ขาขึ้นยังคานสี่ขาเลยอ่ะ ขาลงมันจะยังไงเนี่ย
ไปลุย
อ่ะ